สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะ
Mama,
คะ
Mama, on her is ear.
อู้ผมร่วงผมใครผมมาหมาหรือผมบิเดีย
Oh, Mama.
ผมหมามาอ่ะสวัสดีคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี สวยๆค่ะ เอาทุจ้าก่อนทำยังไงลูก เอาทำดีๆค่ะ เออทำไมทำแบบนี้ไปติดอะไรเต้นรถแห่เหรอเต้นรถแห่ทำยังไงไหนทำให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ดูสิทำยังไงเต้นรถแห่ <laughs> วันนี้เราจะมาเสนอเมนูอะไรคะ วันนี้ก็กิฟก็จะมาทำเมนูอันนี้ค่ะ ผัดกะเพราทะเลค่ะเนาะก็ได้กุ้งมาค่ะ แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะ เหลืออยู่ก็เลยจะผัดกะเพราทะเลค่ะ เออแล้วก็ทอดปลาแซลมอนทอด
คนน้องเจ๊ช่วยใช่ไหม
เออ ได้ทอดปลาแซลมอนให้เด็กหญิงบีเดียค่ะ
มันคือกระเด็นใช่ไหม
กระเด็นนิดเดียวแล้วก็จะมีเห็ดแชมปิญองนี่แหละค่ะ หัวหอมค่ะ แครอทนิดนึง แล้วก็ใบกะเพราสวยๆนี่แหละค่ะ
อืม
กระเทียมก็สับเรียบร้อยแล้วค่ะ เออแตงกวาแล้วก็หั่นเอาไว้กินเรียบร้อยค่ะ เอออันนี้เป็นต้มจับฉ่ายค่ะทุกคนเนี่ย
ว้า
อันนี้ต้ม ต้มจับฉ่ายน่องไก่ค่ะ
ว
กิ๊บทำตั้งแต่ตอนบีเดียไปโรงเรียนแล้วค่ะเนาะ ตอนนี้ก็
Mama,
อุ่นค่ะ อุ่นก่อนเนี่ยน่าอร่อยมากเลย
Mama, Mama, ik wil deze kip.
โอเค
Maar mama ไม่ใส่พริกใช่ไหม
ไม่ใส่พริก นี่ค่ะกระเทียมหอมแล้วค่ะ เมื่อกี้น้ำมันไม่ร้อนค่ะ เทกระเทียมใส่ละบีเดียอันนี้ของบีเดียยังไม่ร้อนเลยค่ะเดี๋ยวใส่กุ้งกับไอ้หอยก่อนอ่ะบีเดียอ่ะจับแขนจับแขน ไม่จับไม่ได้ค่ะนางงอน ต้องช่วยกันทำค่ะกับข้าว เออกุ้งกับหอยแมลงภู่ค่ะ ผัดอร่อยอร่อย
Mama, ตู้กันอย่างนี้ก็ได้
เอาอะไรนะลูก
ตู้กันอย่างนี้ก็ได้
อ๋อมันอยู่ไกลใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกลูกมัน จะ
You are eating
แต่มันจะกระเด็นใส่น้องนะลูก เดี๋ยวผัดแป๊บเดียวเนี่ยเอาเอานี่มาปลาแซลมอนมาเดี๋ยวมาใส่ให้
ขอน้องไปได้ไหนด้วยไหม
มันจะไอ้นี่ไหมลูกมันจะกระเด็นใส่น้องเลยแล้ว เอานี่มาเอานี่มาเอาเก้าอี้มา
มาม่ามาม่า
มานี่
ต้องกันนี่
มา
น้องไม่ได้
ไม่ยอมค่ะไม่ยอมเวลาทำกับข้าวต้องได้ทำด้วย ถ้าน้ำมัน น้ำมันมันจะกระเด็นใส่ลูกเดี๋ยว อาจับมือเดี๋ยวลองดูก่อนน้ำมันอย่าเพิ่งเข้ามานะ เออ เห็นไหมน้ำมันมันจะตุ๊กตุ๊กตุ๊กกระเด็นอันนี้ใส่แต่เกลือค่ะ นี่ทอดแป๊บเดียว
มามามา มาให้เราอ่านปัก
เออ <laughs> ได้จับแต่แขนก็เอาค่ะ เออไปเร็วเร็วลงไปเดี๋ยวมันจะกระเด็นไปพอแล้วกระเด็น เดี๋ยวลบลบเออไปเร็วเร็วเร็วใส่ผักก่อนค่ะ
มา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 
ผัดกะเพราผักเยอะๆค่ะมีเห็ดแชมปิญองสวยมากเลยค่ะกิ๊บซื้อมากล่องละหกสิบบาทค่ะ
มามา
ส่วนปลาแซลมอนนี่แปดยูโรค่ะปลาแซลมอนนี่ไอ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ สี่ชิ้นค่ะ เดี๋ยวใส่ซอสก่อน เอากินผักเลยบิเดีย แตงกวาแครอทหั่นให้บิเดียนั่นแหละ เอาซอสหอยนางรมนิดนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมค่ะ เออ นี่เลยค่ะ ซอสไอซอสอะไรคะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะน้องจิ๊บใช้ประจำค่ะ จิ๊บชอบค่ะ เวลาผัด อร่อยดีค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึง แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ก็สีสันสวยงามนิดนึง จะเป็นยังไงพริกใส่สามเม็ดค่ะพริก ใส่ให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตหน่อยค่ะ <laughs> พริกสามเม็ด นี่ค่ะเดี๋ยวผัดก่อนนิดนึงเดี๋ยวเติมน้ำก่อนค่ะเพราะว่ามันแห้งๆไปค่ะ จะได้มีน้ำคลุกเคล้ากับข้าวอร่อยๆค่ะ ใส่ใบกะเพราก่อนค่ะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอ ใบกะเพรานี่ก่อน กะเพราสุกเรียบร้อยค่ะ นี่ ตักเสิร์ฟเลย อร่อยมากเลยค่ะเมื่อกี้เพิ่มซีอิ๊วขาวไปนิดนึงค่ะกับน้ำตาล ปลาแซลมอนของบิเดียก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ น่องไก่ อร่อยมากเลยค่ะใส่แต่ ผัดผักใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ เออ ซอสหอยนางรมค่ะเนาะ นี่หวานผักมากเลยค่ะค่ะ ผักก็ได้ผักไอ้นี่ค่ะผักกาดขาวค่ะแล้วก็เอ ปากซอยค่ะผักปากซอยแล้วก็เซลไรอะไรนะเซลเดอไรค่ะเขาเรียก นี่ของบิเดียขาไก่ไหม นี่ของบิเดียค่ะเอาให้ก่อนหนึ่งขา พร้อมน้ำซุป นางจะเอาหรือเปล่า ให้คนละถ้วยไปเลยค่ะ ปลาแซลมอนของบิเดียค่ะสุกแล้ว หนังกรอบมากเลยบิเดีย นางชอบแบบหนังกรอบๆค่ะ ชอบกินกับข้าว โอเค aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีผัดกะเพราทะเลค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ใส่เห็ดเยอะๆค่ะวันนี้ เห็ดแชมปิญอง แล้วก็ทอดปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้มจับฉ่ายน่องไก่ค่ะเนาะ บิเดียไปโรงเรียนตอนบิเดียไปโรงเรียนก็กิ๊บก็ต้มเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้วันจันทร์พาน้องบิเดียเลิกเรียนแล้วก็ไปเรียนภาษาดัตช์ค่ะเนาะ มุดเอาใส่ตรงนี้ลูกเอาใส่ตรงนี้ไว้ ป้าน่องไก่จะหมดแล้วค่ะแป๊บเดียว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ เอานี้ใส่ไว้ตรงนี้ดีกว่าลูกอ่ะมันจะได้กิน ง่ายๆอ่ะ
Sawadee krap.
อ่ะ Smakelijk eten
Smakelijk eten,
เออ
Lydia.
Eet smakelijk
Dank u.
อันนี้ก็มีเบียร์น่องไก่เดี๋ยวตักให้บีเดียดีกว่าค่ะ
Makkelijk. Makkelijk.
Ik snap.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ร้อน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 
Oei, heet.
ร้อนนะลูกอืมเดี๋ยวมาขอนิดเดียวกินผัก ป๊าป๊ามีสองน่องเนาะป๊าป๊าให้อกทเวจิ
Twee. Jongen, jongen, jongen.
เออ
En, en twee zalm.
Mag ik kleintje Mag ik kleintje
Oeh. Hm?
ปลาแซลมอนก็มีค่ะ ไปส่งบีเดียไปโรงเรียนเมื่อเช้าหิมะก็เริ่มละลายแล้วค่ะ วันนี้ศูนย์องศาค่ะเนาะอืมอากาศเริ่มดีขึ้นค่ะ วันก่อนกิ๊บไปทำงานวันอาทิตย์ค่ะ ก็ลบแปดองศา วันนี้ศูนย์องศาหิมะละลายแล้วค่ะ อืม
Oh,
<laughs> ร้อน
mag ik tissue?
เป่าก่อนลูกเป่าก่อน
Heet?
<laughs> บีเดียปาวิยาซาลืมเอสซาลืม
Ja.
Ja.
บีเดียโอ
Mhm.
Ja, Saigon is de best.
ซาลืม is the best เดี๋ยวให้ป๊าป๊าด้วยให้บีเดีย เยอะๆเลยลูกนี่ให้น้อง
Ja, dank je.
Bidia mag veel zeggen.
นี่ไก่
Oh?
Nu ga ik.
เดี๋ยวมาม่าจะทำกับหนังให้เนี่ย
Um,
อันนั้นถ้วยน้องมันเต็มลูก
En kip ook.
niet kip. Ik heb alleen met Saigon gedaan.
เอาเอากินกินอ้ำอ้ำ
Wauw.
eten eten นางหิวข้าวค่ะ เออ ไปเรียนภาษาดัตช์ ก็พาแต่งประโยคเลยค่ะ อืม พาเรียนประโยค แต่งประโยคแล้วก็คำเชื่อมกันเนาะ นางก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
Hm.
สนุกไหมไปเรียนภาษาดัตช์บอกคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี สิ สนุกไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนทีละยี่สิบนาทีทีละครึ่งชั่วโมงก็กลับค่ะ วันวันนี้ไปเรียน สี่โมงครึ่งค่ะ เขาไม่มีช่วงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ ก็เลยได้ไปตอนสี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งเลยกลับมาก็ห้าโมงเย็นค่ะเนาะ โรเบิร์ตก็กลับมาเกือบหกโมง <laughs> หิวข้าว อืม กิ๊บก็เลยต้มรอเลยค่ะ ต้มจับฉ่ายมันใช้เวลานานค่ะเนาะ อืมอืมอืมอร่อยเนาะ
Alright.
Lekker
Een beetje spicy, lekker, heerlijk.
เนอะเผ็ดนิดนึง Drie peper
Ja, prima.
พริกสามเม็ดค่ะ
Voor mij is het prima.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว อืม
Mama, wieder wil ik op.
ซิโล เมื่อเช้าโรงเรียนน้องบิเดียเนี่ยก็เปิดเก้าโมงสิบห้าค่ะ เพราะว่าวันนี้มี code orange ก็ยังอันตรายอยู่ค่ะเนาะเพราะว่าหิมะละลายแล้วมันแบบ กลายเป็นน้ำแข็งค่ะมัน
Welke code, papa?
ละลายแต่ว่าทางเดินเนี่ย
Er is vandaag oranje code.
ทางรัฐบาลเขาไม่ เออ ทางเดินเนี่ยค่ะ stoep เนี่ย ทางรัฐบาลเขาไม่สามารถเอาเกลือมาโรยได้ค่ะเนาะมัน
Vanmorgen was geel.
ก็ไม่ละลาย
Uh, vanmorgen was oranje en toen is geel geworden.
อืม
Maar nu is het niet meer glad, hè?
คุณครูบอกว่าถ้าเป็น code rose น่ะบิเดียไม่ได้ไปโรงเรียน ถ้าเป็นสีแดง
Papa, papa, wat is,
พื้นที่สีแดงเขาไม่ให้ไปโรงเรียน
mama, wat is de code is groen.
Code groen.
โอ้
<laughs>
สีเขียวไม่มี มีแต่สีเหลือง เอ๊ะสีส้มเหรอ สีส้มกับสีแดง หนังปลาแซลมอนเอาไหม ได้ตื่นสายหน่อยค่ะ ครูส่งอีเมลมาบอกลำบากค่ะเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ โลกเราอากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว ยุโรปก็หิมะตกกระหน่ำเลย ตั้งหลายประเทศเนาะ Ik heb gezien Rusland min zestig. Echt waar?
Min zestig.
ประเทศรัสเซียที่พื้นที่ไหนคะกิ๊บเห็น
Lekker fris.
ลบหกสิบองศาหนึ่งคนจะไม่หนาวตายเลยเหรอเนี่ย
Dan wil je wat drinken en dan, oh, het is ijs geworden.
อืม เอากินปลาบิเดียได้เพื่อน
Dat is ook lekker met bleekselderij deze.
แค่ลบแปดองศาวันอาทิตย์ไปทำงานก็เกือบตายแล้วค่ะปั่นจักรยาน <laughs> ยิบใส่ถุงมือไปปกตินี่ ก่อนจะถึงโรงงานนี่ถอดหมวกถอดถุงมือค่ะร้อน วันนั้นนี่โอ้โหมือแข็งเลย <laughs> เย็นมาก Afgelopen zondag heel koud, wat heel koud.
Min zestig.
นี่ min acht <laughs> ลบแปดองศายังจะตาย ลบหกสิบองศานี่กิ๊บตายเลยจ้ะ ไม่ไหว หนาว อืม
Min tien.
จะใส่อะไรถึงจะอุ่นไม่ใส่เสื้อกันหนาวสามชั้นนั่นเหรอห่มผ้าออกไปโลด <laughs> ถนน ห่มผ้าห่มผ้าห่มออกไปเลย Lekker ไหมดิสุป
Ja, allemaal lekker. Aroi.
อร่อยทุกอย่างค่ะหิวข้าวเพิ่งเลิกงาน Honger นะ
Mm.
ผักนี่เปื่อยอย่างดีเลย ตอนนี้กินกระดูกอ่อนก็เป็นค่ะ <laughs> บิเดียใช่ไหม ไม่ใช่กินแต่หนังค่ะทุกคนกระดูกกระดูกอ่อนก็กินเป็นตอนเนี้ย
Yummy?
แทบไม่เหลือเลยนะแล้วอ้ำกันลูกเอาปลาแซลมอนด้วยอ่าวันนี้นางกินแตงกวากับแครอทเยอะมากเลย ใช่ไหมบิเดีย ไม่หนูเก่งจังเลยลูก กินแตงกวากับแครอทเกือบหมดเลยอ่ะ อันนี้อ่ะให้บิเดียนะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาทำให้ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวจะป้อน ให้หนูกินไก่ไปเลย อืม นี่ตักเอานะจับเอา จับเอาเลย
Oh.
ไม่แชมปิญองเล็กเกินนะ
Heel lekker.
ถ้ากิฟไม่ใส่เห็ดนี่
Ah, อร่อย
แกไม่ค่อยชอบค่ะไม่ถ้าผัดกะเพราไก่เหมือนกันอร่อยอยู่แต่ถ้าไม่ใส่ผักนี่ชอบบ่นโรเบิร์ตเอออยู่องมัสมัสเลย
Ja. Ja, een paar.
อื ม
Een beetje.
เอากระดูกมาไปเดี๋ยว
Ik moet niet te veel eten, te vaak, want dan vind ik lekker, hè?
<laughs>
Net als garnalen.
อืมบอกว่าถ้าฉันกินหอยแมลงภู่เยอะไปแล้วฉันอร่อยฉันจะกินบ่อย <laughs> เมื่อก่อนไม่กินกุ้งเลยค่ะ ตอนนี้กินกุ้งเยอะ ตุนเยเอ็นให้เรามาเคนคนาเลยนะหนึ่งเวล
Waar komt dit gerecht vandaan? Isha? Bangkok?
ผัดกะเพราเมสกับเม็ดบาซิลิคัมเล็ก
Oh.
ผัดกะเพราแต่เรา มาอีกเฮป
Ja, normaal is het met kip.
ย่ามาหนอมาอีกเอเฮปเคนเอแชมปิญอง and algae ฮะอีกดูอะไรเม็ดเอบาซิลิคัมมานี่จะฟินเล็กกันเด้อปกติกิฟอยากกินแบบไทยๆค่ะ ไม่ใส่ไม่ใส่ผักไม่ใส่อะไรค่ะเนาะใส่แต่ใบกะเพราแต่เขาไม่ค่อยชอบค่ะ ต้องใส่ผักใส่เห็ดอะไรด้วย <laughs> เผ็ดไหม เผ็ดไหม
Met mij?
<laughs> ไม่รู้เรื่อง
Ja, lekker.
แซ่บไหม
Oké. Mm, valt mee.
เผ็ดไหม
เออถามป๊า ป๊าหน่อย
Met mij?
หนูต้องสอนป๊าป๊าโรเบิร์ตพูดภาษาไทยไปเดี๋ยวนะป๊าป๊าพูดภาษาไทยได้ไหมถามสิ
ป๊าป๊าพูดภาษาไทยได้ไหม
กันป๊าป๊าไทย spreken
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs>
Net, net nooit, net nooit. Beetje.
วัดกัน
Net, net nooit. Net nooit.
วัดกัน พูดอะไรได้วัดกันป๊าป๊า praten
Net nooit, net nooit.
นิดหน่อย
ป๊าป๊าเออป๊าป๊าพูดอะไรได้ถามสิ
นิด
ป๊าป๊า wat kan jij Thai spreken
บิยาอาบน้ำ
บิเดียอาบน้ำ
ป๊าป๊าก็ประจำนะ
บิยาอร่อย
ป๊าป๊าก่อย
ป๊าป๊าอร่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเดี๋ยวพูดไปเดียวป๊าป๊าพูดไทยนิดหน่อยอืมกินไก่อ้ำกินข้าวหน่อยลูกอ้ำเออหิวข้าวเลิกเรียนมาก็ได้กินอันนี้ค่ะ ขนมจีนใส่น้ำปลาให้นางนิดนึงนางก็กินก่อนไปเรียน <laughs> นางอยากกินกิบลวกเส้นขนมจีนค่ะ กินตำซั่วใส่แตงตอนกลางวัน นางกลับมาเห็นนางก็บอกว่าใส่น้ำปลาให้หน่อยมามา เมื่อวานเมื่อวานบิเดียบอกว่าอะไรนะ Gisteren heeft Bidia verteld ze zei ze vindt Thaise gerecht lekkerder hè Heel grappig นะ
Geen ganger.
นี่ไงลูก นี่ไง
Bewaar voor jou.
นี่ไง
Maar ik hou, ik wil alleen ganger
<clears throat>
โอ
deze.
Je krijgt van papa.
้
Oké.
Verrassing, verrassing.
โอ้อยากเอาหนังปลากับพ่อโอ้ย
<clears throat>
เมื่อวานเมื่อวานน้องบิเดียบอกว่าอะไรอาหารอะไรนะบิเดียชอบกินอาหารไทยเหรอ
Tadaa!
บอกพ่อว่าพ่อเอาบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนลูกเอานี้ก่อนแป๊บนึง
Oh, even snijden, een stukje.
อย่า
Ho, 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 ho.
นี่นี่นี่ให้ป๊าป๊าตัดก่อนให้ป๊าป๊าตัดก่อนมันใหญ่ไปพ่อจะเอาอาหารดัตช์ให้กินกันนางบอกว่าฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบฉันชอบกินอาหารไทย <laughs> อะไรนะเมื่อวานป้าป่า What you say บิเดีย geven gisteren Die zij wil niet hè zij wou niet toen. What
Welke?
What is dat gisteren na Dat de toen ze zei nee ik vind Thaise uh, gerecht lekker.
Oh ja. En toen zei ik ook pannenkoeken.
อืมจำไม่ได้เมื่อวานนี้ขำพากันขำค่ะ
En patat ook.
บิเดียชอบกินอาหารไทยไม่ชอบกินอาหารดัช <laughs> stamppot ไงบิเดียอืม
Erwtensoep.
อืม
Vind ik die ook lekker.
หอยแมลงภู่โดนเปลือกค่ะเสียดายกินเลย
Poffertjes.
<laughs> เคี้ยวหาก่อนไม่มีกลืนแล้วค่ะเรียบร้อยเข้าโกไปแล้ว
Hè, hè.
เนี่ยเปรี้ยวซุปอ่ะ
Ja, jongen, ik zit al bijna vol.
อืมอันนี้มันเล็กกับสูตรฟันเออโอ้แชมปิญอง
Ja.
เห็ดใหม่ค่ะเห็ดสดมันหวาน เฮลเปล
Ik vind het lekkerder, lekkerder dan kapau. Met uh, kip.
อ๋อ
Deze is
ยะ
goed gelukt.
ฉันอร่อยฉันอร่อยกว่าผัดกะเพราไก่
Ja.
กะเพราไก่ที่ไม่ชอบใส่ผักอะชอบใส่แต่กะเพรานางเลยไม่ชอบอืมเผ็ดอ่ะ นี่มาม่าทำเป็นคำให้กับหนังปลาลูก วัดบิเดียกินไก่สองน่องหมดเลยเหรอบิเดีย ชอบค่ะ ทำเมนูวนไปค่ะไข่เจียว <laughs> เอาดื่มน้ำก่อนไข่เจียวปีกไก่ทอด ทอดปลาแซลมอนหมูทอดค่ะ สลับกันไปตอนกลาง ตอนเย็น น้องบิเดียซดน้ำซุปผักหน่อยลูก เฮ้ยเล็กเหรอ ซุปผักอ่ะ
Wil je deze ook, Bidia? Of niet? Wil jij die?
นี่นี่ is the hard for my for my
Mhm.
บิเดียแค่กระดูกอ่อนแล้ว แย่งแม่กินหมดแล้วค่ะตอนนี้
Wat is dit voor?
ทั้งหนังไก่ทั้งกระดูกอ่อน
เอามานี่คืออะไร
นี่ฟันบิเดียไง
นี่
ฟันหลอ
นี่คืออะไรอ่ะ
ฟันหลอ
ทำไมน้องไปได้คืนนิ้วตั้งเดินใกล้
บิเดียมาม่าเป็นคุณครูสอนภาษาอะไร หืม ให้ให้พูดไทย เอามือออกเออเอาแตงกวาออก
งง
เอา เอาเช็ดมือหน่อยลูกเช็ดมือหน่อย
Wat is dit? Een basilicum?
นี่ dat is ไอปักซอย and uh
Paksoi.
yeah and Chinese go
Oh.
and ook uh selderij ook. Heb je selderij? Heel lekker hè?
Ja, heb ik al gehad, denk ik.
ขึ้น ขึ้นฉ่ายปลาขึ้นช่ายฝรั่งอร่อยค่ะ เซลเดอไรนี่ บิเดียไม่กินหรอก <laughs> เอ็นมาเล็กกับอบ อืม
Ja, man.
บิเดียมันไอ้นี่ไหม มันใหญ่ไปไหมลูก เล็กกระซักนะ เฮ้ยไม่มาเดี๋ยวบน ไป
Doet me ergens aan denken.
หืม เอากระดูกมาอืม ตรงข้อมันยังไม่รู้จักของสับ <laughs>
Ja. <clears throat>
อิ่มยังอืมติดมือแล้ว มาเช็ดมือก่อนเช็ดปากก่อนนิดนึง หอมหอมบีเดียว ผ้าเช็ดมือบีเดียน อิ่มแล้วก็พอเด้อ
Mama.
ดื่มน้ำไหม อันนี้เอาซีรบหรือเอาน้ำ <laughs>
Ah, go.
เรียบร้อยอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อค่ะ ผัดกะเพรากินกับอะไรก็อร่อยบิเดีย โอเค อิ่มหรือยัง <laughs> น่าจะอิ่มแล้วนะคะ ไม่พูดนิ่งเลย <laughs> เอออิ่มเสร็จแล้วโอ้โห นึกว่าอิ่มแล้ว
Heel snel.
ระวังระวัง มีหนังไงก็เลยไม่อิ่มไง หนังปลา นี่กินจนเกลี้ยงถ้วยเลยค่ะทีนี้ เหลืออีกค่ะ มีผัก เอาไว้อุ่นกินพรุ่งนี้ยิ่งอร่อยค่ะเนาะ ต้มจับฉ่าย อืม สดเลย
Huh?
พูดสด เกิดผิดผิดประเทศแล้วโรเบิร์ต
Genoeg.
Verkeerd geboren de land <laughs> เกิดที่ไทยดีกว่า
Bangkok of niet?
อืม อืม เราลาคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ก่อน อิ่มแล้วค่ะ อืมเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำพาบิเดียไปนอนค่ะ เดี๋ยวกิ๊บต้องไปทำงานค่ะ วันอังคารวันพุธ แล้วก็หยุดพฤหัสศุกร์เสาร์ค่ะ แล้วก็ไปทำอีกทีวันอาทิตย์ค่ะเนาะ ก็ต้องวันไหนจะไปทำงานต้องรีบพาบิเดียไปอาบน้ำแล้วก็นอนค่ะ ตื่นเพราะว่ากิ๊บตื่นเช้าค่ะเนาะตีสี่ออกจากบ้านก็ตีสี่ครึ่ง หิมะก็ละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคอยู่ บางครั้งก็ต้องจูงบางครั้งก็ต้องก็ถีบได้แล้วค่ะจักรยานถีบถนนใหญ่เลย ก็สบายละ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้น้องบิเดียขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวยๆเออส่งจุ๊บด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะป้าป่า
สวัสดีค่ะป๊าป๊า
Bye bye. สวัสดีครับ
<laughs> จุ๊บหรือยังส่งจุ๊บยัง
ใช่
มือมือ <laughs>